สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆ ที่สวนค่ะ ก็ ร้างราจากสวนไปเกือบอาทิตย์เลยนะคะ ไม่ได้เข้าสวนเลยค่ะ เพิ่งจะเข้าวันนี้ ก็เลยจะต้องมาทำกิจกรรม ซึ่งมองแล้วมากมายเหลือเกิน อันดับแรกคุณครูก็ เปิดน้ำก่อนนะคะ เพื่อ ให้น้ำไปเลี้ยงต้นไม้ที่คุณครูทิ้งไว้เกือบอาทิตย์นั่นแหละค่ะค่ะ ก็พอดีคุณครูมองเห็นงานค่ะ พอมาเดี๋ยวเพื่อนๆคะใบไม้ที่ต้นสาระเนี่ยค่ะร่วงลงมาเต็มพื้นหมดเลย และตอนนี้ใบสาระอ่อนกำลังแตกงดงามมากเลย แต่พื้นนี้เต็มไปด้วยใบสาระนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ร่วงค่ะ ในสวนของคุณครูนี่มองไปทางไหนนี้มีแต่ใบไม้ที่เต็มพื้นเลยนะคะ เราเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงได้หรือยัง เพราะในสวนคุณครูนี้เป็นพยานค่ะ ร่วงหมดเลยนะคะกำลังร่วงเพื่อจะเริ่มฤดูใบไม้ผลิ <laughs> กำลังจะเลียนแบบแล้วนะคะ ใบไม้ผลิค่ะ อีกไม่นานตอนนี้เป็นใบไม้ร่วงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆดูนะคะว่าตรงนี้ใบไม้ร่วงมากมายขนาดไหนนะคะ บริเวณที่คุณครูยืนอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ร่วงมากเลยนะคะ แล้วดูยอดไม้สิคะนี่ ไม่มีใบแล้วนะคะ นี่ไม่มีใบแล้ว ค่ะ มันตกลงมาที่พื้นหมดแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ อีกไม่ช้านาน เดี๋ยวเขาก็ผลิใบนะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของเขาอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็กำลังฝาดใบไม้ที่ร่วงมาจากต้นสาระก่อนนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ ทำประโยชน์ต่อไป คลิปต่อไปคุณครูก็จะขอนำเสนอเกี่ยวกับใบไม้ที่คุณครูฝาดกองเอาไว้นะคะ ว่าคุณครูจะทำอะไรกับกองใบไม้เหล่านี้นะคะ
ค่ะ นี่ต้นทุเรียนค่ะ ผลัดใบกำลังแตกยอดนะคะเพื่อนๆคะนี่ตอนต้นคุณครูก็ถอดใจแล้วนะคะว่าทุเรียนมันปลูกยากมากเลย และณวันนี้เขาก็ แตกยอดให้คุณครูได้เห็นแล้วนะคะมะม่วงค่ะ มะม่วง ปลูกเมื่อเดือนเมษายนนี่เองนะคะ ออกผลแล้วนะคะ นี่ จะรอดูนะคะว่าเขาจะ ให้คุณครูได้ทานหรือเปล่านะคะ
นี่ก็เช่นกันนะคะ คุณครูกำลังสะสมเปลือกไข่เอาไว้นะคะ สะสมเอาไว้ทำอะไร ได้ประโยชน์อย่างไรกับเปลือกไข่นะคะ ค่ะ ก็ต้องคอยติดตามนะคะ ว่าคุณครูสะสมมากขนาดนี้ คุณครูจะเก็บเอาไว้ทำอะไร
ตอนนี้ภารกิจของคุณครูก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นเอาเหงื่อโซกเลยนะคะ ก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ คุณครูก็ขอให้เพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ